สร้างรายได้หลักแสนครับ อาชีพทึ่งจริง ๆ นะครับ วันนี้ครับเขาเอาไปทำอะไรครับผักตบชวาส่งที่ไหน
เอาไปที่ญี่ปุ่นครับ
จริงเมา
จริง
ญี่ปุ่นเขาต้องการผักตบชวาเหรอครับ
ใช่ต้องการเยอะมาก
เยอะขนาดไหนครับ
โหส่งทีก็เป็นตู้คอนเทนเนอร์เลยครับ
ผักตบชวาที่มีตามคลองทั่วไปอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่ <laughs> ใช่
เอาไปส่งกันขอดูหน่อยครับ ที่ผมไปหาทั่วไปอย่างเงี้ยนะ ที่คลองเงี้ยนะพี่นะ
ใช่เลย ใช่ครับ
เอาไปส่งญี่ปุ่นได้เหรอ
ได้
สร้างรายได้หลักแสนครับเอิร์ธสดชื่นพาชี้ช่องทางสร้างอาชีพพี่โต
ครับผม
สอนเลย ผมจะหาเงินแสนแล้วมา ทำยังไงครับมาพี่โตขั้นตอนแรก
มา เดี๋ยวบอก
เลยครับ ก็ไปหาตามแม่น้ำลำคลอง แล้วมาเจอผักตบชวาใช้ได้ทุกต้นไหมครับ
ใช่ ส่วนใหญ่ ต้นค่อนข้างจะต้นใหญ่ๆนะครับ
เอาต้นใหญ่ๆนะ
เนี่ยสูงประมาณ70-80 เซน
โอ้โห
รวบมาเลยครับ
นี่ใช้ต้นใหญ่สูงประมาณ 70-80 เซนแล้วไงต่อครับ
ตัดเอาแต่ส่วนนี้รวบแล้วก็